นี่น้องๆ มาดูดิ วันนี้มีสัตว์เยอะมากเลยนะคะ โอ้โหยโอ้ห้าตัวนะน้องๆ ว้าวห้าตัวเยอะกว่าหนึ่งตัวนะ <laughs> Elephant green elephant นี่ ช้างของเราช้างช้างวิ่งหนีนะจ๊ะหงายท้องแล้วจ้ะ โอ้โห crocodile นี่ไดโนเสาร์โอ้โหโดน โดนโอ้ยโดน โดน โดน โอ้ไดโนเสาร์ไม่สู้แล้วอ๋อไม่ใช่ crocodile ไม่สู้แล้วน้องๆ ไปแล้ว ไปแล้วรำคาญแล้วเบื่อแล้วไปดีกว่า
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูดิน้องๆ มันคลาน มันจะกัดหัว นี่มันจะกัดหัวไอ้เดอะฮัคแล้วน้องๆ หรือจะกัดแขนตัวนี้ดิ โอ้โหว้าวเขาจะกัดแขนแล้ว one two three โอ้ทีเล็กหน้าคว่ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โอ้ได้เดอะฮัคเขียวของเรา นี่หงายท้องไปแล้ว โอเคน้องๆ ลากันไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย